เคที่ลิปดูโอลิปฉ่ำไม่ติดแมส ลิปที่ขายดีที่สุดสีสวยน่ารักปากฉ่ำวาวดูสุขภาพดีสีไม่หลุดเลอะแมสเลยค่ะ
ครบรอบ สอง ปีเคที่นะคะ แต่จัดโปรพิเศษสุดคุ้มเลยนะคะ ซื้อ ห้า แถม ห้า ไปเลยค่ะ เซตนี้นะคะ สวยทั้งหน้าได้อะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนทา clean ปากให้สะอาดนะคะ ใช้ฝั่ง matte ทาบนปากสามารถ blend ให้ฟุ้งๆได้เลยค่ะ pigment ชัดกลบปากคล้ำสนิทรอลิปเซตตัว หนึ่ง นาทีค่ะ ระหว่างนี้อย่าเพิ่งเม้มปากนะ เพื่อความสวยเรียบเนียนค่ะ จากนั้นใช้ฝั่ง Shine Filler ทาทับ เพื่อเพิ่มความฉ่ำวาวให้ปากดูน่าจุ๊บและล็อกสีลิปให้ชัดติดทนค่ะ สีนี้คือสวยน่ารักมากๆเลยค่ะ เบอร์ ศูนย์ห้า สีขายดีที่สุดเลยค่ะ มากี่ทีก็หมดเกลี้ยง ทดสอบความติดทนค่ะ เห็นไหมคะว่าสีไม่มีหลุดออกมาเลยกระดาษขาวจั๊วโปรพิเศษดูโอห้าแท่งค่ะ สุดคุ้มเลยนะคะ แต่เลือกสีที่ขายดีที่สุด ห้า สีนี้ครบทุกโทนค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์สี่ นะคะ นูดส้มตุ่นชนม ศูนย์ห้า ชมพูอมพีช ศูนย์หก ส้มพีช ศูนย์แปด ส้มอิฐ หรือเบอร์ สิบ สีแดงหน้า bright สวยแพงมากๆค่ะ สั่งเซตนี้ได้ฟรีอีก ห้า ชิ้นไปเลยค่ะ ดินสอซุปเปอร์สลิมคิ้วสวยคมชัดเส้นเล็กติดทนสุดๆ บลัชมูสไฮยามาแรงมากๆค่ะ แก้มสวยสีชัดติดทนเนื้อนุ่มเกลี่ยง่าย สีนี้เบอร์ ศูนย์สาม นะคะ น่ารักไม่ไหวค่ะ เลือกสีได้เลยนะคะ ตลับเดียวทาได้ทั้งแก้มตาปากคุ้มมาก แป้งทิ้นท์หน้าเด้งสินค้าขายดีอันดับหนึ่งของแบรนด์เลยค่ะ แต่ทาทับบนเครื่องสำอางให้ดูเลยเห็นไหมคะว่าไม่เป็นคราบเลยค่ะ น้องเนื้อเนียนละเอียดกลืนเข้าผิวไปเลยค่ะ เบลอรูขุมขนนะคะ ผิวออร่าหน้าเด้งใน สาม วิ คุมมันไม่อุดตันกันสิวกันแดดครบได้ลุคงานผิวลูกคุณหนูสุดๆ ใช้คู่แป้งเทพคือฟินมากค่ะ แป้งที่ทาแล้วแฟนดูไม่ออกว่าแต่งต้องตัวนี้เลย love มาก และยังได้ลิปมินิเวลเวทเนื้อนุ่มละมุนสีสวยชัดติดทนสุดๆ เอาไปทาเป็น tint ด้านในปากนะคะ แบบ ombre ombre สวยฟุ้งเกาหลีเกาใจ เนื้อเนี่ยบางเบาสบายปากมากๆค่ะ ได้ไปเลยอีกหนึ่งแท่งคุ้มเวอร์
โปรนี้นะคะแค่ เจ็ด วันเท่านั้นนะคะ ปกติเนี่ยทั้งหมดนี้ราคาเต็มอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด บาท เหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นทุกคน แล้วนี่คือสีขายดีนะคะ ทั้ง ห้า สี แล้วก็สินค้าขายดีที่สุดของแบรนด์ของเรานะคะ เซตนี้สวยทั้งหน้าคุ้มค่าคุ้มราคามากทุกคน สิบ ชิ้นเนี่ยตกชิ้นละร้อยกว่าบาท บ้าบอ หาซื้อที่ไหนได้แล้วนะคะ ราคานี้ซื้อไม่ได้ค่ะ บอกเลยเพราะว่าแม่ให้แค่ หนึ่งพัน เซตเท่านั้นนะคะ ใครเห็นรีบสั่งด่วนค่ะ คุ้มขนาดนี้ไม่ซื้อไหวหรอ เอาไปเลยจริงๆ มันดีมากแล้วสีสวยทุกสีเลยค่ะ